ตรงนี้ผมต้องขอเรียนแจ้งก่อนนะครับว่าเป็นเบาะใหญ่ 3 แถวเหมือนกัน แล้วก็เป็นแอร์ไมโครบัส นะครับ เป็นแอร์ไมโครบัสหน้าหลังแล้วแถมยังเป็นทีวีสไลด์ นะครับให้เห็นเลยครับ กดลงเลยครับ นั่นแหละครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับ
สวัสดีค่ะน้องตองหนึ่งค่ะนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้นะคะ วันนี้นะคะพบกับพี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งแต่ง VIP พอประมาณ เอาลูกค้าแต่ต้องได้นะคะเราจะเริ่มต้นจากคันไหนดีคะน้องหนึ่ง
คันเกียร์ออโต้ครับ
คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวน้องหนึ่งจะสาธิตให้ดูนะคะ เกียร์ออโต้ฮอนฮุกลอลิง9334 เป็นปี 2015 เกียร์ออโต้หายากแล้วน้องหนึ่งเราไม่มีแล้วนะ
หายากครับ ใช่ครับ
มีไม่กี่คันแล้วนะคะ วันนี้นะคะปี 15 เบาะวีแต่งวีนะคะเราขายเพียงแค่
869,000 บาทครับ 869,000 บาทนะครับสำหรับรถเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับ ปี 2015 นะครับ แล้วก็ VIP นะครับ VIP นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ามันเป็น VIP แบบไหนนะครับ รถปี 2015 นะครับ พี่ขวัญครับกระจังหน้าเขาจะเป็นหน้า 2 ชั้นแบบนี้นะครับ สีเดิมสีบางนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ แล้วก็เห็นนะครับตามช่องไฟนะครับ รถเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็ยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็แถมยังได้ล้อแม็กยางใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ สามารถกู้ไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าประวัติดีๆ ก็ กู้ได้อยู่ถึงประมาณ 800,000 ถึง 850,000 นะครับพี่ขวัญครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าสีเบลดนะครับ สีครีมนะครับ เบาะใหม่ๆนะครับ แล้วก็เบาะใหญ่ด้วย นะครับ นั่งสบายเดินทางไกลนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าจะเมื่อยนะครับ ลักษณะนะครับว่า VIP นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ มีทีวีมาให้นะครับ แล้วก็ VIP นะครับ มีอะคริลิกนะครับ มีเพดานบุเพดานนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ แล้วก็บุหนังทั้งคัน นะครับ บุหุ้มหนังทั้งคันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบาะใหญ่นะครับ เป็นเบาะ VIP นะครับ ไม่ใช่เบาะเดิมๆแล้วเอาไป
ค่ะ
ระเบิดนะครับ ไม่ใช่นะครับ
คันนี้นะคะเป็นเครื่อง3,000แอร์แบ็กคู่นะคะ เครื่องกับกำลังเครื่องมันเยอะ เวลาคุณขับเกียร์ออโต้คุณไม่ต้องห่วงว่าพี่ขวัญขึ้นเขาได้ไหมขึ้นค่ะ
คันนี้นะครับมีกล้อง มาให้ด้วยนะครับ กล้องถอยหลังนะครับ เพราะว่ารถตู้ช่วงเขายาว กล้องไม่พอต้องมีเซ็นเซอร์มาด้วยนะครับ พื้นเดิมๆนะครับ พื้นเดิมๆสวยๆ
พื้นเข้าสีกับข้างบนเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ดูนะครับข้างหลังนะครับ เผื่อใครนะครับ มาย้อนดูตามคลิปวิว ย้อนหลังนะครับ ว่าสวยไม่สวยนะครับ ดูตะเข็บดูเม็ดอาร์ค ให้เห็นกันทีละจุดนะครับผม
ลูกค้าเราดูเป็นกันหมดแล้วไม่โดนหลอกแล้วน้องหนึ่ง
นะ
มาต่อน้องหนึ่งคันที่สอง คันที่สองนะคะปี
คันนี้ปี
10
2015 เหมือนกัน
เหมือนกันนะคะ
นะครับปี 2015 เหมือนกันแต่มันเป็นเกียร์นะครับธรรมดาเปิดขายในราคาครับพี่ขวัญครับ
เท่าไหร่ดีคะน้องหนึ่ง
879,000 บาท
แพงแค่10,000 เดียว
แพงกว่าแค่หมื่นเดียวแต่ต้องไปดูภายในครับว่าทำไมมันถึงแพงกว่า
เราต้องดูแล้ว
นะครับสภาพรถมันเหมือนกันอยู่แล้ว
เอาให้ละเอียดเลยนะ
นะ
เอาให้ละเอียดเลยนะคันนี้ไปเลยค่ะ
ครับผม ตรงนี้ผมต้องขอเรียนแจ้งก่อนนะครับว่าเป็นเบาะใหญ่3แถวเหมือนกันแล้วก็เป็นแอร์ไมโครบัส นะครับเป็นแอร์ไมโครบัสหน้าหลังแล้วแถมยังเป็นทีวีสไลด์ นะครับให้เห็นเลยครับ กดลงเลยครับ นั่นแหละครับ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับแล้วก็ได้พวก ซับต่างๆมานะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะครับเห็นไหมครับจัดเต็ม สวยๆนะครับพื้นใหม่ๆนะครับ สีเข้ากับลายสีเข้ากับหนังของเบาะนะครับแล้วก็บุหนังนะครับทั้งคัน ลำโพงรอบทิศทาง
วางของตรงนี้ได้นะคะบ้านบังแดดใหม่ๆเนี่ย ไม่มีใครได้ใช้อันนี้วีใหม่เลยนะคะเปิดไฟได้หมดระบบใช้งานได้หมดทุกอย่างนะคะเดี๋ยวไปเปิดบ้านท้ายน้องหนึ่งพาลูกค้าไปเปิดบ้านท้ายดูซิว่าสวยแค่ไหน
มาครับตัวนี้นะครับได้ยางของบิสโตนนะครับยางก็สภาพใหม่ๆนะครับไม่ต้องห่วง นะข้างหลังนะครับการแต่ง VIP นะครับสกรีนไปเลยนะครับว่าต้องแต่ง VIP นะครับของดีนะครับสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับเห็นไหมครับลำโพงนะครับตู้ลำโพงตีขึ้นมาอย่างดีนะครับเข้ากับ รูปนะครับของตัวรถนะครับแล้วก็มี ที่นะครับพื้นที่ให้เหลือนะครับวางกระโปรงวางกระเป๋าได้นะครับแบบสบายๆและก็ตู้ข้างหลังนะครับเป็นตู้ของไมโครบัสนะครับ ฝังด้วยลำโพงนะครับ ฝังด้วยลำโพงนะครับสวยงามนะครับแล้วดูตู้นะครับผมบอกได้เลยไม่มีคราบปงว่าฝุ่นนะครับตะกงตะแกรงนะครับยังใหม่มากนะครับแต่งกันมาใหม่ๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถนี่นะครับบอกได้เลยนะครับชี้ทีละจุดเลยครับพี่ขวัญครับ
ค่ะตัวนี้นะคะหม้อลมเบรกนะคะไม่ว่าจะเป็นฝาไม่ว่าจะเป็นสายท่อยางไม่ว่าจะเป็นจุด mark ของจากศูนย์ยังปี 15 ก็ยังอยู่ครบนะคะเพราะว่าของเรานะคะคัดรถคัดพิเศษมาอยู่แล้วน้องหนึ่ง
ครับ
นะน้ำยาแอร์อย่างที่เราเห็นว่ามันเป็นแอร์ไมโครบัสน้ำยาแอร์ไม่ขาดโอ้มีแต่ด้วยเหรอเดี๋ยวขอดูเนาะขอดู
แต่ ไหนบีบหน่อยครับบีบหน่อย
นี่คือที่พี่ขวัญกดแต่เมื่อกี้นะคะ
สวยๆ
อ้าวพี่ขวัญกดแต่ตรงนี้แต่พวงมาลัยอะค่ะ
แต่พวงมาลัยก็ดัง
รถ ไม่รถคุณเป็นอะไรไปทำไมไม่กดแต่เดี๋ยวกดให้ดู
กดดูได้เลยนะครับมันติดแยกมานะครับ เห็นไหมครับนี่คือแต่เดิมนะครับ
วันนี้พี่ขวัญกับน้องตองหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ